เปิดที่มาความหมายชื่อแฟนคลับศิลปิน T-POP ใครอยู่ด้อมไหนมารายงานตัว Part 2 ATLAS Alis หนุ่มๆแผนที่มีชื่อแฟนคลับน่ารักว่าเอลิสในภาษาลาตินแปลว่าปีก LAZ1 เลเซอร์มีความหมายว่าผู้ที่ให้กำเนิดวง LAZ1 ขึ้นมาและยังเป็นเลเซอร์ที่รวมกันเป็นหนึ่ง PRETZELLE Twist แฟนคลับเด็กขนม PRETZEL จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก twist ซึ่งหมายถึงการบิดเกลียวแป้ง จนกลายเป็นขนม PRETZEL PERSES Pieces PERSES เป็นเจ้าแห่งการทำลายล้าง เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ส่วน Pieces คือชิ้นส่วนเล็กๆ หลายชิ้นที่มารวมตัวกัน ALALA Baby A สุดท้ายนี้ขอเสนอ Baby A ที่ไม่ได้แปลว่าเด็ก แต่เป็นคนรักของ ALALA ชื่อแฟนคลับล่าสุดมาแรงของสาวๆ ALALA เป็นไงกันบ้างครับ กับชื่อด้อมสุด create ตัวแทนความรักระหว่างศิลปินกับแฟนคลับที่เรายกมา ชื่อด้อมไหนขาดตกไปมาตั้งแผงขายกันได้นะ